สวัสดีครับ ผมพอชนะครับ ด้วยอาชีพนักแสดงของพอชเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเวลาน้อยอยู่แล้ว บางครั้งนะครับ ผมก็ต้องรีบไปถ่ายหนังถ่ายละคร นัดกองเช้ามาก ตื่นปุ๊บก็ต้องรีบออกเลย บางวันที่แทบไม่ได้นอนเลยครับ เรื่องหาอะไรดีๆกินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เจออะไรก็กินให้อิ่มไว้ก่อน พวกสารอาหารเนี่ยไม่ครบอยู่แล้ว แต่ก็ต้องหาวิธีเสริมโปรตีนให้พอที่ร่างกายต้องการ และที่สำคัญนะครับ ต้องกินง่ายๆ เร็วๆ อย่างนี้เลยครับ TR Go โปรตีน น้องคือโปรตีนจากพืช รสชานมไข่มุกแสนอร่อยครับ ย่อยง่ายครับ เพราะมีโปรตีเอสเอนไซม์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยโปรตีน และดูดซึมกรดอะมิโนอีกด้วยครับ ปึ๊บนี่นะครับหนึ่งกล่องมี สิบห้า ซองนะครับผม ซองเล็กนิดเดียวเอง เหมาะสำหรับพกพาในแต่ละวันได้เลยนะครับ จะเสริมมื้อเช้ากลางวันเย็นก็ได้ประโยชน์ครับ แคลอรี่ต่ำแค่ซองละ เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ และให้โปรตีนมากถึง สิบ กรัมต่อซอง เดี๋ยวมาชงให้ดูครับ จะชงกับน้ำเย็นหรือว่าจะชงกับนมก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำอุ่นเลย โอ้โห ละลายง่ายมากนะครับ กลิ่นชานมไข่มุกตีจมูกครับผม อื้อหือ อร่อยอ่ะ เหมือนชานมไข่มุกมากเลยนะ อยากรู้ต้องลองนะครับผม นี่เลยครับ TR Go โปรตีนเสริมจากพืชรสชานมไข่มุก เติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์ active ครับ